รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้แขกรับเชิญของดิฉันคนที่ชุมชนสะพานพระรามแปดกรุงเทพมหานครรู้จักกันดีเพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนรวมทั้งขยายความช่วยเหลือไปยังผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเด็กด้อยโอกาสต่างๆมากมายด้วยนะคะเขาก็คือครูเชา เชาวลิต สาดสมัยค่ะผู้ชายคนนี้เกิดมาบกพร่องทางสติปัญญาตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ถูก เอาไปทิ้งไว้ที่สถานสงเคราะห์แต่ว่าเขาไม่ยอมจำนนกับโชคชะตาค่ะเขาพยายามที่จะมุมานะใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กปกติแล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสในการเรียนหนังสือจนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีแล้วก็อุทิศตัวเองในการเป็นครูนอกระบบให้กับเด็กๆที่ชุมชนสะพานพระรามแปดขอเชิญพบกับครูเชา เชาวลิต สาดสมัยค่ะ สวัสดีค่ะครูเชา
สวัสดีครับ ครับผม
โอ้โหตอนนี้มีคนประกาศเกียรติคุณยกย่องครูเชารางวัลนี่หลายหน้ากระดาษเลยนะคะถ้าอ่านกันนะครูเชานะ
ครับผม
แต่ครูเชาบอกว่ารางวัลไม่ใช่คำตอบ
ใช่ครับ เป็น อ่า การทำงานของเราอะเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ให้เขาได้เห็นว่าคน คน คนที่ลงมือทำจะประสบความสำเร็จมากกว่า ตรงนี้ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมตั้งเป้าผมจะ จะกลับมารับใช้สังคม ถึง ถึงแม้ผมติดลบ แต่อย่างน้อยผมก็ทำให้ตัวเองใน อ่า คิดในแง่บวก ต่อสังคมที่เราอยู่
คนที่ยังไม่เคยฟังเรื่องราวของครูเชา เชาวลิต สาดสมัยนะคะหนิงอยากจะให้ครูเชาย้อนสักนิดนึงว่า จุดกำเนิดของครูเชาที่ทำให้เราเติบโตมาแล้วก็มีแรงขับมหาศาลที่อยากจะทำเพื่อคนอื่นเนี่ย เริ่มต้นมายังไง
เริ่ม เริ่มจากชีวิตของผมก่อนดีกว่า เริ่ม เริ่มจากที่ผมอะติดลบ ผมเป็นเด็กกำพร้า หลังนั้นผมก็อยู่ในบ้านราชาวดี บ้านเด็กอ่อนพญา บ้านเด็กอ่อน แล้วก็มาบ้านราชาวดี แล้วก็มาบ้านปากเกร็ด หลังนั้นบ้านเด็ก บ้านเด็กชายบ้านปากเกร็ดเขาส่งผมมากลับมาอยู่ที่บ้านราชาวดีเดิม เพราะว่าที่บ้านราชาวดีเดิม เขาก็มองว่าผมมาเรียนช้ากว่าเด็กคนอื่น แต่ผมคิดว่า อ่า มัน เขา เขามอง เขา เขามองตัวผมว่าเรียนช้า ผม ผมคิดว่า ต้อง คุณต้องเปิดโอกาสให้ผมได้ ได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ ตรงเนี้ยครับผมเลยบอกว่า
อืม
ผมเลยขอแม่ๆเลย แม่แม่ผมอยากเรียน สิ่งที่สำคัญคือการศึกษาจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราก็ถึงผมถึงตอบ
อืม
ตอบตอบหัวใจตัวเองว่า เอาอะไรมันเกิดให้มันเกิดขอเรียนไว้ก่อนตรงนี้ครับ
อืมฮึๆ
หลังนั้นผมเลยขอแม่แม่ไปเรียนที่ชลประทานสงเคราะห์ เรียนที่โรงเรียนปากเกร็ดพอจบม หก แล้วแม่แม่ตอนแรกเขาจะไม่ส่งผมเลยบอกว่า เดี๋ยวผมหาตังค์เรียนเองแล้วก็แม่สนับสนุนค่ากินไปแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับครูเขาถามก็ไปว่าเด็กเด็กคนไหนอยากเรียนผมยกมือคนแรกเลยครับ ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราอะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมการการที่เราอยู่กรอบสี่เหลี่ยม ใครว่ามีความสุขไม่มีหรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราเราคิดว่าโอกาสของเราคือต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตรงนี้ครับหลังนั้นผมเลยเรียนจบที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ มัน อ่ามันเป็นตอบโจทย์ที่เรา เรียนรู้ไปกับคนด้วยตรงนี้ครับคน คนเขามองพวกเราเป็นยังไงผู้พิการมีศักยภาพแค่ไหนคือร่างกายครบสามสองอาจจะยอมแพ้หัวใจของคนที่ไม่พร้อมก็ได้ตรงนี้ครับ
อื ม ๆ ๆ คือตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองคนที่มีความบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบกพร่องทางสติปัญญา พิการทุพพลภาพอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
เขาก็จะมองแต่ภายนอก
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะดู ดูพัฒนาการของเราที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่หารู้ไม่ว่าหัวใจข้างในของแต่ละคนเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้
มัน มันพร้อมมัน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 พร้อมด้วยด้วยคนที่ให้โอกาสเราตรงนี้ครับเราอย่ามองว่าเป็นผู้พิการแล้ว ศักยภาพมันไม่เหมือนเด็กปกติคุณต้องให้เขาทำแล้วคุณจะรู้ว่าศักยภาพของเขามีมากกว่าพวกคุณ
แต่อยากจะขอความ รู้ความเข้าใจจากครูเชาว์ เผื่อไปยังคนอื่น ๆ ที่อาจจะมีญาติพี่น้อง อาจจะมีลูกหลานนะคะ ที่ไม่เหมือนคนอื่น เหมือนครูเชาว์ตอนเด็ก ๆ เนี่ย การที่บอกว่าเขาเรียนช้า การที่บอกว่าเขาพัฒนาการไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย แล้วจริง ๆ มันสร้างความลำบากให้ตัวเราว่า เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นขนาดไหน มันเหนื่อยขนาดไหนตอนที่ไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่น
ผม ผม
ๆ เขาอะ
ผมว่าพวกพวกคนนี้คนที่ตีตาเราคือพวกคุณ ไม่ใช่ตัวผม
อืม อืม
ผมผมได้รับโอกาสผมจะผมจะได้รับจุดจุดนั้นคือ ผมมองว่าเราทำได้เหมือนเด็กคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือผมอยากจะบอกที่มีคนที่มีพ่อแม่หรือไม่มีพ่อแม่คนที่มีอะไรพร้อมจงเปิดมุมมองของคุณ
อืม
จงปอกจงเปิดความคิดของคุณใหม่ๆสิ่งสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในในครอบครัวของคุณ
อืม
เด็กพิเศษของคุณคุณเขาถนัดทางด้านไหนคุณปล่อยเขาไปเลย
อืม
แล้วคุณจะรู้ว่า คุณมีลูกถือว่าคุณมีบุญ
อืมฮึๆค่ะ
ตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่ากำพร้าไม่ใช่อุปสรรค
มันไม่ใช่อุปสรรคคือ การตีตาของสถานสงเคราะห์ต่างๆเวลาไปสมัครงานเขาตีตีตาด้วยสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองคือหน่วยงานราชการเขาไม่ค่อยยอมรับครับ
ค่ะ
สถานสงเคราะห์ก็ตีตาแต่ต้องขอบคุณขอบคุณสถานสงเคราะห์ด้วยที่อย่างน้อยให้ให้ผมได้เรียนรู้ว่า ติ่งเป็นชื่อสถานสงเคราะห์แต่ไม่ได้บ่งบอกว่าเด็กทุกคนจะเป็นเด็กเด็กที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ค่ะ อยู่ที่แรงผลักดันของตัวเองแล้วก็ความมานะพยายามของตัวเอง
ใช่ครับ
และถ้าคิดว่าทำได้ เราก็จะทำได้
ใช่ครับ
ครูเชาก็เรียนหนังสือมาตั้งแต่ระดับเด็กเล็ก อนุบาล ประถม มัธยม จนกระทั่งจบปริญญาตรีได้แบบที่คนที่เคยมองว่าจะไหวเหรอเนี่ย ก็คงจะทึ่งในภายหลังนะครูเชานะ
ใช่
พอครูเชาเรียนจบ ครูเชาตั้งเป้าเลยไหมว่าครูเชาอยากเป็นครู
ผมเป็นผมผมไม่อยากเป็นครูในระบบ
อืม
ผมอยากเป็นครูนอกกรอบ
ทำไม
การการที่เป็นครูในระบบเวลาของเขาอยู่แค่สามโมงครึ่งเขาไม่ได้เป็นมุมมองของเด็กว่าเด็กคนนี้แต่งตัวชุดนักเรียนเหมือนกันแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเด็กแต่ละคนเขาเขามีสภาพแบบไหนความเป็นอยู่เขาอยู่แบบไหน
อื ม อืม ค่ะ
คือทุกคนนะมองว่าเครื่องแบบนักเรียนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่คุณไม่ได้ไปมองรากฐานของเขาตรงนี้ครับผมจึงไม่เป็นครูนอกกรอบที่ที่แหวกแนวของคนอื่นเพราะว่าที่เป็นแหวกแหวกแนวกับคนอื่นเพราะว่าผมได้เห็นความลำบากตั้งแต่เริ่มต้นผมอยากอยากไปเรียนรู้สิ่งคนที่มีอะไรพร้อมกับคนที่ไม่มีอะไรพร้อมมันเป็นสภาพแบบไหน
ค่ะ <chuckles> อืม อืมฮึ
เนี่ยครับ
ๆ ครูเชาคือเริ่มจากไปเป็นครูที่ ที่
ชุมชนเลย
ชุมชนสะพานพระรามแปดเลยเหรอคะตั้งแต่แรกเลย
ใช่เลยครับ ตั้งแต่แรกเพราะว่า
ทำไมไปเริ่มตรงนั้น
ผมอ่าผมสแกนในพื้นที่หมดแล้วครับผมสแกนทุ่งครุอ่าสะพานพุทธพวกอะไรต่างๆครับที่เป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอ่าในทุ่งครุมันเป็นแฟลตข้าราชการเขายังมีโอกาส
อา
แต่เด็กเด็กในชุมชนนะครับที่อยู่ตามชุมชนโอกาสเขาน้อยมากเรื่องการศึกษา
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
ครูเชาเลยปักหมุด ฉันจะไปช่วยเด็กๆที่ชุมชนพระรามแปดเลย
ใช่ครับคือผมมองมองว่าถ้ามันทำใหญ่เราเหนื่อยเราต้องทำจุดเล็กๆก่อน
อืม
ตรงนี้ครับเรา
ก็เลยเริ่มเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกที่ชาวบ้านผู้ปกครองเด็กหรือว่าคนในชุมชนยังมองแบบไม่ ไม่เชื่อว่าครูเชาจะมาทำอะไรได้ใช่ไหม
เขา เขาก็มองว่าครูของเขาในสไตล์ต้องแต่งตัวดีครับ
อ่า ต้องใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กผูกเนคไท
ใช่ครับตั้งแต่ในนั้น ต้องมี มีบัตรมีอะไรด้วยมันไม่มันไม่ใช่คำตอบครับการการที่เราจะเข้าบ้านเด็กเข้าบ้านครอบครัวเราต้องดูว่าครอบครัวนี้เขาเป็นไงเป็นไง
อืมฮึ
ตรงนี้ครับ
ๆ ๆ แต่ว่าจริงๆ อย่างในกรุงเทพมหานครมันก็มีครูที่ทำหน้าที่ที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าครูข้างถนนก็มีมานานแล้วเหมือนกัน
มีมีมานานแล้วครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆก็คงต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับสายตาแล้วก็ความเชื่อถือกว่าจะได้รับการยอมรับใช่ไหม
ใช่ครับ
ครูเชาเริ่มต้นที่ เอ่อ ชุมชนใต้สะพานพระรามแปด ครูเชาเริ่มจากยังไง
ผมเดินเข้าไปเยี่ยมบ้านเด็ก
อืม
ก่อนแล้วก็ไปแนะนำกับผู้ปกครองว่าผมเป็นครูศูนย์สร้างโอกาสเด็ก
อืม
แล้วก็หลังนั้นผมก็ค่อยๆไปทีละบ้านเราไม่ได้ไปทีเดียวสแกนทั้งหมดเราก็ค่อยเรียนรู้ไป
อืม
ต อา ต้องเรียนรู้ไปกับครอบครัวกับเขาด้วยว่าเขา
ค่อย ๆ ไปเคาะประตูบ้าน
ค่อย ๆค่อยๆใช่ครับ
ไปสร้างความคุ้นเคยไปอะไรต่าง
ใช่ครับ
ๆ แล้วดึงเด็กออกมาจากสภาพแวดล้อมที่เขาห่างไกลการศึกษาเรียนรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงมา
ดึงออกมา แล้วก็พอดึงออกมาเราก็มีกิจกรรมตรงใต้สะพาน ใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ากิจกรรมที่ ที่ผมทำคือเตะบอล ศิลปะ แล้วก็หาภาคีเครือข่ายที่ทำเป็นจิตอาสามาร่วมกับเรา เพราะเราทำคนเดียวไม่ได้ครับเรื่องกิจกรรม
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เก่งทุกด้าน ตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ตอนแรก ๆ ที่ครูเชาว์เริ่มต้นไปที่ชุมชนใต้สะพานพระราม แปด สภาพปัญหาและสิ่งแวดล้อมที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ?
เด็ก อ่า สภาพความเป็นอยู่คือพ่อแม่หาเช้ากินค่ำ แล้วก็อยู่ค่อนข้างเหมือนคล้าย ๆ ชุม ชุมชนที่มันไม่ใช่คลองเตยครับ เขาอยู่บ้านติด ๆ ๆ ๆ กัน อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ผมก็เลยเดินเข้าไปบ้าน เอ๊ะ ทำไมเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ ทำไมเด็กออกจากนอกระบบเยอะ
อืม
ทำไมพ่อแม่ยังเตาะให้เด็กไปเดินซื้อของสิ่งผิด ๆ ผิด ๆ อยู่
มีเรื่องยาเสพติดไหมมีปัญหายาเสพติด
ตรงเนี้ยครับ มีครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็พอ พอหลังนั้นช่วง ช่วง ช่วงที่ไม่มี อ่า ไม่มีสิ่งเสพติดเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็จะลงเจาะในพื้นที่ไปเยี่ยมตามที่ต่าง ๆ เลย ตรงเนี้ยครับ
อื ม ๆ ๆ แปลว่าสภาพปัญหาตอนแรกกับตอนนี้เนี่ยต่างกันเยอะเลย
มันต่างกัน เพราะว่า Social มันสอนให้เด็กอะได้เรียนรู้มากขึ้น แล้ว อ่า สิ่ง ต ตรงนั้นยังไม่มี Social ที่ผมไป ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เด็กยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เรายังสอนเขาได้
อืม
แต่เมื่อมี Social เข้ามาทำให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งผิดๆแล้วเด็กก็ไม่ได้เรียนรู้สิ่งถูก
อืม
ๆ ทุกวันเนี้ยพอ พอ พออยากรู้อะไรก็ถาม Social ถาม Social ผลสุดท้าย
อืม อืม
Social ก็ไม่ได้เก่งกว่าเราหรอกครับ เขาก็ทำผิดเหมือนเราแหละ
แล้วมันก็มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
ถ้าเด็กไม่มีภูมิคุ้มกันก็ใช้ Social ในทางที่ผิด
ใช่ครับ
ก็ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่ครับ แต่ว่า อ่า พอ พอมันเรียนรู้ เข้าไปเรียนรู้มาก ๆ เขาจะไม่ฟังครู เขาจะถาม Social ถามเพื่อน ถามอะไรอย่างเงี้ย
อื
มากขึ้น
ม อืม ๆ อันนี้คือ คือกลายเป็นอุปสรรคที่ที่ครูเชาว์เจอ
อุปสรรค ที่ทำงานยากที่สุด
อืม
เราต้อง เราต้องเรียนรู้ไปกับเขา เราต้องเรียนรู้ไปกับเด็กด้วยนะ
ค่ะ
ทุก ทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ผมก็ไปหาเด็ก ครู มี มีสิ่งนี้อย่างนี้ บาง บางทีเด็กบอกว่า ครูมีเม็ดสีฟ้า มีเกล็ดหิมะ มียาเขียว ผมก็ต้องเรียนรู้ไปกับเขาว่ามันคืออะไร
แล้วมันคืออะไร ยาเสพติดทั้งนั้นเลย
คือ ยาเกล็ดหิมะคือ อ่า ยาผงขาว อย่างเนี้ยครับ
อืม
ยาเขียวก็พวกกระท่อมพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยาเม็ดสีฟ้าอมใต้ลิ้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไปกับเขา
แปลว่าเด็ก ๆ เนี่ยอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เขา เขารู้เขาเห็นสิ่งเหล่านี้ แล้วเขาได้สัมผัสด้วยใช่ไหมครูเชาว์
คือ ใช่ครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับครอบครัว ถ้าครอบครัวเหมาะทำให้สิ่งนี้ ก อ่า ทำให้เขาเห็น เขาก็ทำตามครอบครัว แล้วก็ ครอบ ครอบครัวก็ไม่ได้ทำว่าอันไหนผิดอันไหนถูก
อืม
ตรงเนี้ยครับ
อืม ครูเชาว์อยู่ที่ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปด เบ็ดเสร็จแล้วกี่ปีจนถึงตอนเนี้ย
ปีสิบ ปีที่สิบห้าครับ
ปีที่ สิบห้า ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดเนี่ย เราสอนหนังสือด้วยไหมครูเชา
อ่า เรา เรา เมื่อ เมื่อก่อนนี้เราสอนครับ ตอนนี้เราลงพื้นที่มากขึ้น
อืม
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเคส เยี่ยมผู้ป่วย เยี่ยมผู้พิการ เยี่ยม แรกๆอ่ะสอนครับ พอ พองานผมมากขึ้นมากขึ้น ผมก็ส่งให้คุณครู ต้องขอเอ่ยชื่อโรงเรียนวัดคฤหบดีครับ
ค่ะ
ก็ครู ผมก็เลยไปบอกคุณครู ผมมีเด็กพิเศษน่ะกี่ อ่า ในบ้านน่ะ ประมาณสิบ สิบกว่าคน คุณครูขอ อ่า คุณ ผมเลยบอกว่าคุณครูรับเด็กกลุ่มนี้เข้าเรียน แล้วคุณครูผอ.แล้วก็ อ่า คุณครูในโรงเรียนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยครับ
อืม อืมซึ่งก็เป็นโรงเรียนวัดที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียง
อืม ในชุมชนใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ผมได้จะ
อืม
จะ จะได้บอกปัญหาคุณครูว่าเด็กคนนี้เป็นไง เป็นไง เพราะว่าผมลงเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมบ้านไง
ครูเชาจะใกล้ชิดจะรู้ประวัติความเป็นมาของเด็กแต่ละคน
ใกล้ชิดกว่า ใช่ครับ
ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดเนี่ย มีทั้งเด็กพิเศษแล้วก็เด็กปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีผู้สูงอายุ มีผู้พิการมากขึ้นด้วยครับ
มันตอนนี้คือดูแลครบวงจรเลย
อ่า เมื่อ เมื่อก่อนผมขอบอกว่าเราดูแลแค่เด็ก
นั่นน่ะสิคะ
ต่อ
คือหนิงเคยไปหนิงก็เห็นครูเชาดูแลเด็ก
พอ
สอนหนังสือทำกิจกรรม
คือ
แต่ตอนนี้คือขยายมากกว่านั้นเลยเหรอ
ผมขยายความสุขให้กับคำผม เราไม่ได้หา เรา เราไม่ขยายปัญหามาให้เรานะ เราขยายความสุข เมื่อ เมื่อเราดูแลเด็กแล้ว เราสอนหนังสือ เราทำนู่นทำนี่ แล้วผู้พิการผู้สูงอายุเขาจะอยู่แบบไหน ตรงนี้ครับแล้วผมเลยขยายไปเรื่อยๆ
อืมอืม
จนทุกวันนี้ต้อง ต้อง ต้องว่าผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ
พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องราวภารกิจแห่งหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของครูเชากันต่อในช่วงหน้าค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ดิฉันยังคงอยู่กับบุคคลดีเด่นในสังคมท่านหนึ่งที่น่าชื่นชมมากๆ ครูเชา ชาวลิต ศาสตร์สมัยนะคะ ซึ่งเป็นครูศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดค่ะ ครูเชาเห็นบอกว่าเด็กก็มากขึ้น ผู้ใหญ่ก็มากขึ้น เอาจริงๆแล้วเบ็ดเสร็จตอนนี้จำนวนคนที่ครูเชาดูแลอยู่เนี่ย
ไม่ผม
มีกี่คน
มีเด็กประมาณ แปดสิบ คนครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน สามสิบ นอกนั้นก็จะเป็นเด็กที่พ่อแม่ อ่า พ่อแม่ติดคุก พ่อแม่หย่าร้าง แล้วก็เป็นเด็กอันนี้ด้วยครับ แล้วก็อยู่กับตาอยู่กับยายอย่างเนี้ยครับ อ่า ผู้ นอก อ่า เด็กอะ แปดสิบ ผู้พิการที่เป็นผู้ป่วย สิบแปด รายครับ แล้วก็เป็นเด็ก อ่า เด็กพิการ แปด รายครับ
ครูเชาดูแลยังไงทั้งหมดเนี่ย เพราะว่ามันกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ผม ผมว่า อ่าเราเราอย่าคิดว่าตัวเองอ่าแบกภาระเราไปช่วย
อืม
เราไปช่วยเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราเราเราไม่เราแบกโลก เราแบกอ่าความรู้สึกของคนไม่ไม่ได้ทั้งหมดแต่เราพยายามไปพูดคุยกับเขาว่าวันนี้ขาดเหลืออะไรต้องการอะไรไหมอย่างนี้ครับผมก็จะหาผู้ใหญ่ใจดีมาให้คือเราเราไม่สามารถทำคนเดียวได้แต่ที่ผมเข้าไปผมพยายามสร้างแรงบันดาลใจอ่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวอย่าไปส่งที่สถานสงเคราะห์นะเราเลี้ยงดูเขาเขาจะตอบแทนเราคือรอยยิ้มของเขา แค่นั้นเอง
ครูเชาไปบอก พ่อแม่ผู้ปกครอง
ใช่
ว่าอย่าส่งเด็กไปสถานสงเคราะห์
ใช่เพราะเด็กสถานสงเคราะห์มันไม่ได้มันมันผมไม่ได้ไม่ได้พูดว่าอยู่อยู่แล้วไม่มีความสุขนะอยู่แล้วมันมีขั้นตอนเยอะแล้วเด็กอ่ะจะไม่มีการพัฒนาการเด็กถ้าอยู่กับพ่อแม่เด็กจะมีการพัฒนาการได้ดีกว่าสมมุติอ่าพี่อาบน้ำเด็กเด็กเขาไม่รู้ว่าแปรงฟันเด็กยังพ่อแม่ยังถามเจ็บตรงไหน พ่อแม่ถูตัวถูอะไรแต่ที่สถานก็คือผสมน้ำแล้วถูถูถู มันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวคุยกับเด็ก
ครูเชาเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองตั้งแต่เด็กๆมาพัฒนาเด็กใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมไม่อยากให้พ่อแม่ พาเด็กไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์เพราะว่าสถานสงเคราะห์เขาก็มีภาระเยอะแล้ว
คือเราเจอมากับตัว
ใช่ครับ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ใช่
กินข้าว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 แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวอย่างนี้
ใช่ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองคือเด็กเด็กจะมีการพัฒนาการขึ้นอยู่กับว่าอ่าขึ้นอยู่กับครอบครัวปฏิสัมพันธ์พูดคุย
อืม ต้องมีปฏิสัมพันธ์มีความรักความอบอุ่น
อย่างเวลาถูสบู่เป็นไงลูกวันนี้
เออคุยกับเขา
เออใช่ไหม อาบน้ำหนาวไหมอย่างเงี้ยแปรงฟันเจ็บไหมอย่างนี้กินข้าวอร่อยไหมคือได้พูดเด็กจะได้มีการพัฒนาการ
อืม
ไม่ใช่อยู่สถานก็คือเอาข้าวมาใส่ปากใส่ปาก
อืม อืม
อย่างนี้ครับคือให้เขาอิ่มไปวันๆผลสุดท้ายเด็กกลุ่มเนี้ย อ่าสมองจะไม่พัฒนาอะไรเลย
อืมแต่นั่นหมายความว่าเขายังมีพ่อมีแม่
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าพ่อแม่อาจจะเหนื่อยหน่อยทำมาหากินเหนื่อยหน่อยแล้วก็เลี้ยงลูกซึ่งอาจจะมีทั้งปกติแล้วก็เป็นเด็กพิเศษด้วยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ครูเชาก็ยังสนับสนุนว่าต่อให้เหนื่อยก็ควรจะเลี้ยงลูกนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อืม
อ่าเบี้ยคนพิการมันไม่พอหรอกเดี๋ยวผมหาผู้ใหญ่ใจดีให้ขาดเหลืออะไรแจ้งผมมาผมก็จะหาผู้ใหญ่ใจดีขาดแพมเพิร์สขาดนมผงเดี๋ยวผมหาผู้ใหญ่ใจดีให้
สุดยอด
แค่นั้น คือทุกทุกวันเนี้ยที่ที่พ่อแม่เหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยเขามองว่า ทำทำอะไรอ่าทุกวันนี้ทำให้ตัวเองเหนื่อยเพราะอะไรแต่เขาลืมไปว่าเขาต้องมีลูกอยู่
อืม
เนี่ยครับ
จะเหนื่อยยังไงก็ต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด
ดูรู้เลยใช่แล้วก็
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆที่เด็กกำพร้าพ่อแม่ติดคุกอะไรต่างๆเนี่ยครูเชาดูแลยังไงแบบนี้
อยู่ อยู่กับตาอยู่กับยายใช่ไหมผมก็จะลงไปว่าได้เรียนหนังสือยังถ้าถ้าอยากจะเรียนหนังสือเดี๋ยวผู้ชาวพาไปฝากตอนนี้ฝากที่โรงเรียนวัดคฤหบดีหลายคนแล้วครับเด็กกลุ่มนี้เพราะว่า
อืม
ผมบอกว่า ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเสื้อผ้าเขาจะถามว่าหนูไม่มีเสื้อผ้าไม่มีรองเท้าเดี๋ยวผู้เฒ่าจัดการให้
ค่ะ
แค่นั้นเองให้เขาได้ให้ให้เขาได้มีชีวิตว่าเราเราไม่ได้เราเหมือนเด็กทั่วไปแล้วนะเราไม่ได้ขาดโอกาสแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ งั้นแปลว่าเด็กที่ยังอยู่กับพ่อแม่ ครูเชาไปสนับสนุนส่งเสริมที่พ่อกับแม่
ใช่
เด็กที่ไม่มีพ่อแม่ ครูเชาไปดูว่าใครดูแลอยู่ ปู่ย่าตายาย ครูเชาไปช่วยเสริมตรงนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อืม และทีนี้คนแก่ ผู้สูงอายุครูเชาดู
คนคนแก่ถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอ่าเราก็จะประสานโรงพยาบาลให้ครับแล้วก็เราก็จะหาแผ่นเพิร์สหาแผ่นรองหานมเอนชัวให้สำหรับเขาตรงเนี้ยครับ
อืม
อ่าผมผมไม่ได้ทำอ่าผมไม่ได้ทำคนเดียวผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มองคุณค่าของคนทำงานดีกว่า
อืม นี่คือสิ่งที่ คือครูเชาเองทำมาจนได้รับความเชื่อถือไว้วางใจ พอครูเชาพูดทีหนึ่ง ครูเชาให้สัมภาษณ์ทีหนึ่ง หรือว่า เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นสื่อโซเชียลที่ถ่ายทอดเรื่องราวของครูเชาออกไป อันเนี้ยคือมันทำให้มีคนมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมเป็นผู้อุปถัมภ์
ใช่ครับ ก็ส่วนเด็กเด็กคนไหนที่อยากจะเรียนหนังสือต่อแล้วก็พ่อแม่ไม่มี
อืม ขอทุนการศึกษาให้
ใช่ผมหาผู้ใหญ่ต้องผมขอพูดขอบคุณมูลนิธิ เอ จี จี ขอบคุณอ่าหมอเจี๊ยบล้านนาขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่ให้การสนับสนุน
อืม ค่ะ
เนี่ยครับ
คือสิ่งที่เขาก็อยากช่วยครูเชาเห็นครูเชาเหนื่อย
ใช่
แต่ครูเชาบอกว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ ผมผมว่า รอยยิ้มของเขาทำให้เราทำงานมากขึ้นให้เขาได้รู้ว่า ชีวิตของเขาไม่ไม่ได้แตกต่างกับอะไรกับครูเชาแค่หนูมีความพร้อมเรื่องพ่อแม่ มีพ่อแม่พร้อมแต่หนูอาจจะไม่มีความสุขอย่างที่ครูเชามี
อะไรคือความสุขที่ครูเชามี
ผมผมได้ทำในสิ่งที่ ตอนเด็กผมผมจะทำนู่นทำทำนู่นทำนี่ผมบอกว่า ผมจะทำสนามเด็กเล่น ผมจะทำร้านศูนย์บาทผมจะทำนู่นทำนี่ ในสิ่งที่ที่ทุกคนเนี่ยกลัวพอกลัวแล้วไม่อยากจะทำแต่ผมไม่กลัวอะไรมันเกิดก็ให้มันเกิดเพราะสิ่งที่เราไปมันเกิดจากประโยชน์อาจจะไม่วันนี้หรือภายหน้าครับ
ตั้งเป้าแล้วก็ทำ เดินหน้าทำ
ทำไปเถอะครับ
ไม่กลัวอุปสรรคอะไรไม่กลัว
ทำทำไปเถอะ อย่าอย่าไปกลัวคนที่กลัวต้องกำจัดความความกลัวในใจของตัวเองออกไปก่อน ทุกวันนี้พอพอเราจะทำอะไรเฮ้ยกลัว กลัวคนนู้นว่าคนนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะจะได้ทำในสิ่งที่เราฝัน
อืม
เนี่ย
ค่ะ วันนี้ครูเชายังฝันอะไรอีกไหม
อ่าพอละตอนนี้ผมส่งส่งลูกๆเรียนจนจบมหาลัยแล้วก็สิ่งที่ผมทำทำต่อไปผมขอทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ขออะไรแล้วครับ
ไม่ต้องตั้งโครงการใหม่ๆ ไม่ต้องคิดอะไรต่างๆนานา
ไม่
แต่ว่า
คือ
ดำรงสิ่งที่ทำอยู่เนี้ยไป เรื่อยๆ
ใช่ครับ
อย่างดีที่สุด
ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยถือว่าพอแล้วกับการที่สร้างมาขับเคลื่อนสิ่งต่างๆช่วยเด็กๆที่สะพานพระรามแปดมา
ใช่
พักกันสักครู่นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมที่ไม่เคยฟังเรื่องราวของครูเชาจะได้รู้จักทั้งตัวตน วิธีคิด แล้วก็หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของครูเชา ชาวลิตศาสตร์สมัย รวมทั้งภารกิจที่ครูเชาดูแลมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว นั่นก็คือที่ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปด พักกันสักครู่กลับมาทิ้งท้ายในช่วงสุดท้ายกับครูเชาในข้อคิดและแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันพวกเราค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ คุยกับครูเชาทีไรก็ชื่นใจและหัวใจพองโต แล้วก็ได้พลังจากครูเชาทุกครั้งที่ได้คุยที่ได้สัมภาษณ์เลยนะครูเชา
ครับผม
ทำไมครูเชาถึงมีพลังเยอะขนาดนี้
เพราะว่าผมเห็นใน ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทำ ทำทุกอย่าง ทำ นำ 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 เพราะว่าทำแล้วเห็นนั่นแล้ว เขาไม่เคยบ่นนะครับ
มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ครับ ใช่
อืม ครูเชาเคย เคยรู้สึกว่าทำเรื่องอะไรแล้วก็ยากจังเลย หรือ กลัวสิ่งนั้นจะไม่สำเร็จ กลัวสิ่งนี้จะไม่สำเร็จ จริงๆลึกๆแล้วแม้จะไม่เคยบ่นให้ใครฟังเนี่ย แต่มีเรื่องไหนที่กลัวบ้างไหม
ไม่ ผมกำ ผมกำ กำจัดความ ความกลัวในใจตัวเองหมดแล้วครับ เพราะว่าจริงๆมันคือเรามองว่าถ้าเรายิ่งกลัวเรายิ่งทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
ตรงนี้ครับ จริงเรื่องการ อ่า สังคมจะทำให้ผมได้แข็งแกร่งมากขึ้น ได้เรียนรู้พฤติกรรมคนมากขึ้น
อืม
ตรงนี้ครับ
อืม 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 ครูเชาเจอกับผู้คนมากมาย ต้องร่วมงานกับผู้คนมากมาย จริงอยู่ ผู้ใหญ่ใจดีก็เยอะ ครูเชาสร้างเครือข่าย มีคนสนับสนุนส่งเสริมจากสิ่งที่ครูเชาทำมาจนกระทั่งเขาเชื่อถือเขาศรัทธา อยากทำอะไรคนก็มาช่วย แต่ในมุมของคนที่ เขายังไม่เชื่อ เขายังดูแคลน เขายังมองครูเชาแบบที่ ไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ครูเชาอยากจะบอกเขายังไง
จง อ่า ผมไม่ต้องบอกหรอก คุณ คุณแสดงพฤติกรรมของคุณอะไรออกมา คุณต้อง คุณ คุณไม่พอใจ คุณอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าครอบ คุณ คุณไม่เคยอบอุ่น คุณไม่เคยรับความอบอุ่นจากครอบครัว
อื
ตรงนั้นนะครับ
ม
คุณแสดงคุณจะว่าอะไร สิ่งที่ผมทำ ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่พวกคุณมองผมแล้วคุณพูด
อืม
พูดสิ่งที่ไม่ สิ่งที่ไม่ดี แสดงว่าครอบ คุณขาดความรักจากครอบครัว ตรงนั้นไป
อืม
ตรงนั้นครับ เขาแสดงพฤติกรรมอะไรออกมา เขาก็ได้อย่างนั้นครับ
อืม
ตรงนั้น
อย่างเช่น มีคนมามองด้วยสายตาเหยียดบูลลี
บูบูใครจะบูลลี่ ใคร่จะอะไรก็ช่างครับ
หรืออะไรต่างๆนั่นนะ
จำไว้ว่า
ครูเชาไม่สน
ครอบ ครอบครัวเขาไม่เคย ไม่ ไม่ ไม่เคยได้รับความอบอุ่น เขาถึงบูลลี่คนอื่น
นี่คือสิ่งที่เป็นวิธีคิดของครูเชาว์
ที่ที่คิดครับเพราะว่าคนคนที่ว่าครับเขาคนที่ว่าเราเขาอาจจะไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม เขาได้แต่พูด
อืม
นั่นแหละครับ พอผลสุดท้ายสิ่งที่ผมทำไป ผมผมไม่ได้พูดคือผมใช้ลงมือทำสิ่งที่พวกคุณเห็นนั่นแหละคือประสบความสำเร็จแล้ว
อืม ค่ะ
เราเราคนที่บูลลี่เราผลสุดท้ายเขาจะย้อนเขาจะย้อนกลับไปดูตัวเองว่าตัวเองทำอะไรเพื่อสังคมหรือยัง
นอกเหนือจากสิ่งที่ครูเชาช่วยเด็กๆ คนด้อยโอกาส ผู้สูงอายุที่สะพานพระรามแปด ครูเชาเองเนี่ยเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นเจ้าของรางวัลประกาศเกียรติคุณมากมาย แน่นอนว่าครูเชาก็ต้องไปให้แรงบันดาลใจไปพูดกับคนมากมายใช่ไหม เวลาที่ครูเชาจะไปให้กำลังใจคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ครูเชาอยากจะบอกเขาว่ายังไง
จงจงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเราก็แสดงศักยภาพของคุณออกมาเราอย่าไปกลัวในสิ่งที่เราคิดแล้วเราเรายังไม่ได้ทำจำไว้สิ่งสิ่งที่เราอ่าสิ่งที่เราอยากทำแล้วไม่ได้ทำผลแล้วมันจะติดมันจะติดตัวไปตลอดชีวิตจนจนเราตายเราเราคิดจะทำแต่ยังไม่ได้ทำไงตรงเนี้ย
ซึ่งครูเชาทำหมดแล้ว ครูเชาคิดอยากทำอะไรครูเชาทำ
ทำมาหมดแล้วครับ คิดอยากทำ คือเซลล์ในสมองทุกคนอ่ะมีความคิดเยอะแต่เขากลัวเขายังไม่เปิดใจตรงเนี้ยครับแต่ผมมองว่าจงจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้
ครูเชามีพลังจากเรื่องของความรักความอบอุ่นที่ครูเชาสะท้อนออกมาเนี่ยเยอะมากตลอดการสนทนาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูเชาให้เด็กๆ ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้สูงอายุอะไรต่างๆทุกวันนี้ก็คือให้พลังให้ความรักความอบอุ่นที่ครูเชาต้องการตอนเด็กๆ
ใช่ครับ
แล้วครูเชามีโอกาสให้แล้วครูเชาให้สุดพลังเลยของตัวเอง
คือ คือผมผมไม่ได้คิดว่าพรุ่งพรุ่งนี้เราจะมีลมหายใจไหมผมคิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันเกิดจากความความความบริสุทธิ์ของเราอะที่เราช่วยเหลือเขาอะตรงเนี้ยครับใครใครจะมองว่าเฮ้ยทำไมคุณเชาดูแลบ้านนี้ทำไมคุณเชาไม่ดูแลผมต้องดูฐานของครอบครัวก่อนที่เราจะเข้าไปตรงเนี้ยครับ
ปีนี้ครูเชาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
สี่สี่สิบห้าสี่สิบห้าเป็นแค่ตัวเลขแต่ต้องต้องอ่าเราต้องวาดหัวใจไว้ว่าเราต้องแข็งแกร่งมากขึ้น
และนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ในหัวใจของครูเชา เชาวลิต สาดสมัยนะคะ พ่อพระคนที่ช่วยเหลือเด็กๆ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ ครอบครัวที่ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงต่างๆมากมาย ในชุมชนสะพานพระรามแปด แล้วก็ยังคงมุ่งมั่น อุดมการณ์แบบนี้ ยืนหยัดทำในสิ่งดีอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ครูเชาด้วยความชื่นชมศรัทธา แล้วก็ให้ครูเชารักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงด้วยนะคะ
ได้ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะครูเชา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ